สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม นักฟังธรรม วันนี้ผมก็ได้มาบรรยายธรรมเหมือนเช่นเคยฮะ แล้วก็วันนี้จะ เอา คำสอนที่เป็น พื้นฐาน ในการดำรงชีวิต ในการ ในอยู่กับเหตุปัจจัยฮะในเรื่องของเหตุปัจจัยมาบรรยายสมทบหน่อยเพราะไม่ค่อยจะได้พูดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วจะไปพูดธรรมชั้นสูง นี่ไหมฮะ ที่มันข้ามเหตุปัจจัยไปเลยอ่ะ ก็วันนี้จะมาพูด ในแนว คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้กับสัตว์โลกทั้งหลายมวลมนุษย์เรานี่แหละฮะ ก็คืออย่างนี้ฮะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ากรรมทั้งหลายล้วนเกิดแต่เหตุแต่ผมเขียนหัวข้อมานะผมจะ อธิบายไปตามหัวข้อ อ่านหัวข้อก่อนแล้วก็ค่อยพูดทีเดียว กรรมทั้งหลายล้วนเกิดแต่เหตุนะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุและผล ไม่ขัดแย้ง ไม่ขัดแย้งในขบวนการกรรมในระบบสังสารวัฏครับ มันจะไม่ขัดแย้งเลยคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งมันจะ ไม่ขัดแย้งในตัวมันเองฮะมันจะหมุนรอบ หมุนรอบ ไม่สุดโต่งไม่หย่อนและไม่ตึง นี่คือคำสอนพุทธเจ้าถ้าเราเดินออกจากคำสอนพุทธเจ้าเราจะไม่ตึงก็หย่อน นึกออกไหมฮะแม้แต่เราจะไปสอนคน ถ้าคนเขายังไม่มีพื้นฐานด้านจิตใจดีๆ เราก็จะไปสอน ธรรมะชั้นสูงก็ไม่ได้อีก นึกออกไหมครับมันจะกลายเป็นตึงเกินไปสำหรับเขาเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงหลักคุณธรรมตรงนั้นได้เมื่อพื้นฐานเขายังคุณธรรมพื้นฐานมันยังไม่ค่อยมี สติปัญญามันจะยัง ไม่สามารถตั้งมั่นพอ ตัวสติตัวสมาธิ ผมจะบอกว่า กรรมทั้งหลายล้วนเกิดแต่เหตุ นึกออกไหมฮะ กายกับจิต นั้นเกี่ยวเนื่องกัน บุญกับกรรมบุญและกรรมนั้นเกี่ยวเนื่องกันแยกกันไม่ได้ฮะ กุศลและอกุศลเนี่ยสิ่งไหนที่เราทำไว้อะเราจะต้องรับผลของมันแน่นอน พระพุทธองค์ตรัสไว้ กับในภพภูมิ สำหรับคนที่อยู่ในภพภูมิ ยังไม่พ้นจากสมมุติโลกยังไม่หลุดพ้นออกไปจริงๆเนี่ย มันก็จะต้องรับ ผลกรรมทั้งหมดฮะ ส่วนคนที่พ้นไปแล้วก็ยังรับวิบากกรรมอยู่ก็คือกรรมทางขันธ์ แต่กรรมทางใจจะไม่มี พระองค์ตัดไว้อยู่ สองทางนะฮะขบวนการกรรม คือการพ้นธรรมพ้นกรรมนี่ก็คือพ้นทางใจ อิสระทางใจหลุดพ้นทางใจก็คือนามธรรมสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ก็คือตัวใน ก็คือการพ้นออกไปจากวัฏฏะเลย นี่คือธรรมชั้นสูง ธรรมเบื้องต้นก็คืออยู่ในเนื่องด้วยเหตุปัจจัยเหตุและผล เราปฏิเสธ กุศลและอกุศลไม่ได้ ผมจึงบอกว่า กายกับจิตนั้นเกี่ยวเนื่องกันบุญกับกรรมนั้นเกี่ยวเนื่องกันแยกกันไม่ได้ ทุกอย่างล้วนเป็นเหตุปัจจัย อาศัยซึ่งกันและกันนี่คือหลักของเหตุปัจจัยหลักของเหตุผล ซึ่งจะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับ ของฝรั่งก็คือวิทยาศาสตร์ <coughs> หลักของเหตุปัจจัย ศาสนาพุทธ นะมันอยู่ในหลักของศาสนาพุทธหมดเลยคำว่าเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรบังเอิญ คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ มันขึ้นอยู่ต่อกรรมหมดเลย ไม่มีสิ่งบังเอิญ การอบรมบ่มนิสัย เพื่อให้เกิดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาการให้ทานการสละออกจึงเป็นเส้นทาง หนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ นึกออกไหมครับ แก่มวลมนุษย์ เพื่อความสงบ สันติ เพื่อการแบ่งปันทุกอย่างเกิดขึ้นได้ดังนี้ สังสารวัฏนะนี่ทีนี้ผมจะเข้ามาเชิงลึกแล้ว การปรุงแต่งสังขาร ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ดังนี้หนึ่งคือการปรุงแต่ง สังขาร สองความจำสัญญานี่คือเหตุปัจจัยการมีขึ้นการกำเนิดขึ้นของภพภูมิต่างๆครับ ล้วนเป็นกรรมวิบากจากเหตุปัจจัยที่สร้างขึ้นทั้งนั้น ฟังให้ดีนะฮะ สิ่งเหล่านี้แหละมันถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชา เป็นกรรมกรรมก็คืออย่างเงี้ย ไม่ได้แบกรรมไว้ ล้วนถูกสร้างขึ้นจากเหตุปัจจัยทั้งสิ้นพระพุทธเจ้า จึงบัญญัติมรรคแปดขึ้นมา เพื่อก้าวแรกเป็นเส้นทางการดำเนินชีวิต ไปในทางดับทุกข์พ้นทุกข์ ด้วยการไม่เบียดเบียนตน และ ผู้อื่น นะ อยู่ในทางสายกลาง สะสมสุตตะ โดยเฉพาะข้อ7ข้อ8สติกับสมาธินี่แหละครับสองตัวนี้ที่ผมบรรยายมาตลอดว่า คุณหนีจากสติไม่ได้คุณหนีจากมรรคไม่ได้ คุณจะบอกว่าปฏิบัติ ทำไปแล้วมรรคมันจะเข้ามาเองก็ไม่ได้ คุณจะหามรรคไม่เจอครับ คุณธรรมเบื้องต้นมันจะต้องมีมาในจิตใจมนุษย์ด้านลึกอ่ะ ไม่งั้นจิตมนุษย์จะหยาบจะเข้าไม่ถึงคุณธรรมชั้นสูงจะเข้าสู่การหลุดพ้น พ้นจากเหตุปัจจัยไม่ได้ครับ ไม่ตรง ก็หย่อน จะไม่เป็นกลาง จิตจะไม่เป็นกลางจริงจะไปยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ ก็คือมันจะขัดแย้งอ่ะขัดแย้งต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งมันจะไม่สมบูรณ์ นั่นแหละครับ ทุกวันนี้จึงมี ผมเรียกว่าลัทธิ เอาความเห็นของตัวเองมาเผยแพร่ธรรมมาบรรยายธรรมอยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ นี่แหละฮะก็คือคุณไม่มีพื้นฐานอะไรเลยคุณไม่เข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยจริงๆเลยไม่ได้เข้าใจเรื่องบุญและบาปจริงๆคุณปฏิเสธทั้งหมดเลย นึกออกไหมครับ มักจะกล่าวอ้าง คือหนีจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่เอามรรคมาเป็นตัวชูโรง นึกออกไหมคนมันจะไปในธรรมคุณธรรมชั้นสูงได้ยังไงล่ะครับในเมื่อคุณไม่เคยเรียนกอไก่ขอไข่แล้วคุณจะไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้ไง นึกออกไหมครับ ถ้าคุณยังไม่เคยเรียน อนุบาลคุณก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนมัธยมได้ อนุบาลประถมเนี่ย มันต้องถูกพัฒนาไปฮะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเข้าถึงสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างราบรื่น สมบูรณ์แบบ ทั้งด้านจิตใจ ทั้งด้านปัญญา นึกออกไหมฮะ ฟังผมให้ดีนะครับทั้งด้านจิตใจทั้งด้านปัญญาความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันจะไปด้วยกันครับ มันจะเกิดคุณธรรมประจำใจตัวหนึ่งที่แบบมีความเมตตาสงสารมีการสละออกมีการให้มีการแบ่งปันรู้จักการ พอ หมายถึงว่า เฮ้ยเรามีมากเกินไปหรือเปล่าวะ เราไม่แบ่งปันเพื่อนๆบ้าง คนพวกนี้จะมีคุณธรรมแบบนี้ฮะ จะไม่สะสมของมากมายเกินความจำเป็นฮะ เพราะเขารู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วเราอะไรไปไม่ได้ คนที่เดินมาในองค์มรรคเขาจะมีความคิดชนิดนี้อยู่ฮะเขาจะไม่หลงงมงายไปทำตรงนู้นตรงนี้อย่างเดียว นี่ครับคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พื้นฐานชีวิตเนี่ยฮะ ในเมื่อคุณอยู่บนโลกใบนี้อยู่ แต่ไม่ใช่การงมงาย อย่างเช่นการ การให้ทาน การแบ่งปัน พระองค์จงปูหลักไว้ว่าคือทางสายกลางนะเธอจงอยู่ในทางสายกลางไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นมันก็อยู่ในมรรคอยู่แล้วฮะ ไม่ใช่ทำด้วยความงมงายเป็นสัญญา พ่อคูณเอาสัญญาตัวนั้นไว้ก็ไม่ได้คือคุณทำไปโดยความอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นมันเป็นสัญญากรรมหมด สละออกไปแล้วไม่ต้อง ไปยึดถือแล้วก็ไม่ต้องไปเข้าใจว่า ไปว่าเราจะต้องไป ให้คนนั้น ไปให้คนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราได้ทำบุญได้ทำความดีได้ทำอะไรอย่างเงี้ยพระองค์ไม่อันนี้เขาเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นพระองค์ให้สละออกทำแล้วก็แล้วไปเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไงฮะ นึกออกไหมครับ อยู่ในทางสายกลาง นะฮะ แล้วก็อย่างงมงายในสิ่งที่เรามองไม่เห็นต้องจับต้องได้ฮะ และยึดติดในสิ่งในกรรม พระองค์ไม่ให้ยึดติดในกรรมแต่ให้รู้ว่า กรรมมันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย มาห้ามยึดติดในกรรมห้ามยึดติด ในสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้วอดีตอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น การอโหสิกรรม ไปยึดติดอยู่ตรงนั้นเราเคยทำกรรมกับใครไว้มาเราจะต้อง ลบล้างกรรมตรงนี้ตรงนี้มันไปสารวนอยู่กับสัญญาเก่า ก็คือเป็นอดีตนะฮะ นึกออกไหมครับ การโปรดสัตว์อย่างเงี้ยโปรดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมโนคือมันผมจะพูดว่ามันเป็นการยึดติดนะครับ ยึดติดในสัญญาที่เราสร้างขึ้นมา พระพุทธเจ้าบอกให้อยู่กับตัวเอง วางสิ่งเหล่านี้ทำเวลาที่ควรสมควรต้องทำใช้ความคิดในขณะที่ต้องที่เป็นประโยชน์อย่าคิดเลอะเทอะ ถ้าเราคิดไปเรื่อยเปื่อยปรุงแต่ง มันก็วนเข้าไปในสังสารวัฏครับ ให้เรามีสติสังเกตตัวเองเยอะๆว่าเฮ้ยเราทำเกินไปไหมประมวลเข้ามาหาตัวเองหมดครับตัวสติตัวนี้แหละครับมันจะทำให้เรามีสมาธิ เขาเรียกว่า มรรคมันเริ่มจะสมบูรณ์ เมื่อมันเริ่มสมบูรณ์มันก็เข้ามาหาคุณธรรมเบื้องสูงครับ มันจะไม่ขัดแย้งไงครับเมื่อมันไม่ขัดแย้งอ่ะ มันก็จะเกิดปัญญาดวงปัญญาที่มันเป็นปัญญาแท้ๆไม่งมงาย นึกออกไหมครับ ผมถึงบอกว่าทำชั้นสูงเนี่ยผมจะมาเล่าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ก็อย่างที่ผมเล่าอ่ะ ทำชั้นสูงมันต้องวางทั้งหมดเลยแม้แต่เรื่องพวกนี้ก่อน เพราะว่า มันสละออกไปก่อน มันทำมาก่อนแล้วมันพอสติสมาธิมันเริ่ม เริ่มตั้งมั่นขึ้นมาเริ่มมีกำลังขึ้นมาเนี่ย มันจะทิ้งพวกนี้ก่อน ทิ้งไอ้สิ่งที่ผมเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยมันเพื่อจะสาวเข้าไปหาความจริงอันสูงสุด แต่เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ต้องกลับมาอยู่กับความจริงกับการดำเนินชีวิตก็ต้องมาใช้พื้นฐานตัวนี้อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นคุณธรรมตรงนี้เราควรที่จะ สร้างไว้เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างคุณธรรมตรงนี้ไว้อะโอกาสที่เรา จะขึ้นไปหาธรรมชั้นสูงมันจะไม่มีมันจะไม่ได้ตัวปัญญาจะไม่ได้ความเข้าใจมันจะสุดโต่งหมดเลยฮะ หลงด้วย เพราะว่าตัวข้างบนมันละเอียดมันต้องขัดเกลาข้างล่างขึ้นไปก่อน เหมือนการขึ้นบันไดอ่ะคุณจะกระโดดปุ้ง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 ข้ามขึ้นไปอ่ะ ถูกไหมคุณก็ไม่รู้เลยว่าบันไดชั้นหนึ่งมันเป็นยังไงบันไดชั้นสองมันเป็นยังไง นึกออกไหมครับ ซึ่งมันขัดแย้ง แล้วเราจะปฏิเสธทุกอย่างโดยที่ ปฏิเสธเหตุและผล เพราะต่อให้คุณเข้าใจธรรมขนาดไหนคุณหลุดพ้นน่ะไอ้ที่ประกาศธรรมอยู่น่ะ แล้วก็ผิดเพี้ยน เอาอัตตาตัวเองไปพูดหมดเลย คุณจะปฏิเสธเหตุปัจจัย นึกออกไหมครับคุณไม่เคยสอนเรื่องเหตุปัจจัยแท้จริงเนี่ยต่อให้คุณเข้าใจธรรมมันเป็นการเข้าใจข้างในฮะหลุดพ้นทางใจแต่ข้างนอกมันยังต้องมีเหตุปัจจัยอยู่ครับมันยังไม่พ้นกรรมครับ ยังไงคุณก็ต้องตายคุณต้องเจ็บต้องป่วยฮะ พระพุทธองค์จึง สมัยพุทธกาลจึงมีคนมาทูลขออย่าง อะไรอะเทวทัตมาขอกฎกับพระองค์ว่าเนี่ย ภิกษุจะต้องไม่ฉันเนื้อสัตว์อะไรประมาณเนี้ยต้องนอนโคนไม้พระพุทธองค์ไม่ให้กฎ พวกนี้เลยนะฮะพระองค์บอกว่าใครอยากจะฉันเนื้อสัตว์ก็ได้แต่ยกเว้นการฆ่า ก็คือไม่เบียดเบียนอยู่ในหลักของมรรค ฉันได้เขามาถวายเราไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำอะไรเราก็ฉันได้เพราะอะไรมันอิงวิทยาศาสตร์ครับอย่างเนื้อสัตว์มันก็เป็นโปรตีน ทำให้ร่างกายซ่อมแซม ถ้าเราไปฉันแต่ผัก มันก็ขาด โปรตีนพวกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์พวกอะไรไขมันอะไรพวกเนี้ยที่มัน ดำรงต่อร่างกายพระพุทธเจ้าจึงตัดเป็นกลางๆไว้ว่า ใครอยากจะฉันเนื้อสัตว์ก็ฉันใครอยากจะฉันผักผลไม้ก็ฉัน ไม่มีกฎข้อห้ามในข้อนี้ยกเว้นข้อเดียวก็คือการฆ่าการเบียดเบียน แล้วกับการนอนโคนไม้ภิกษุต้องนอนโคนไม้พระพุทธองค์ก็บอกว่า ไม่เอากฎข้อนี้เหมือนกันใครอยากจะนอนเรือนว่างก็นอนใครอยากจะนอนโคนไม้มันเป็นความประสงค์ต่อของเขาเอง บางคนเขาไม่ได้ชอบที่จะนอนอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่านอนแล้วมันไม่สบายตัวนอนไม่หลับ มันทรมาน ถ้าตั้งกฎขึ้นมาแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไง นึกออกไหมครับพระองค์ก็เห็นว่า มันสุดโต่งเกินไปพระองค์ก็เลย ไม่ตั้งกฎไม่รับกฎของ อะไรอะ เมื่อกี้ผมพูดอยู่ไอ้เทวทัตนั่นแหละก็ทำให้เทวทัตโกรธนะฮะ เพราะเทวทัตนี่อยากจะ อยากจะทำอะไรที่แบบเหนือกว่าพระพุทธเจ้าก็คือทิฏฐิมานะแรง ไม่เป็นกลาง เพราะว่าจิตมันยังเป็นปุถุชนอยู่ไง เทวทัตนึกออกไหมครับมันก็เลยจะทำอะไรสุดโต่ง จะทำอะไรให้กูเก่งกว่าเขาเนี่ยกูเป็นคนอดทน กูเป็นคนที่เก่ง อย่างเงี้ยประมาณนี้ นั่นแหละพระพุทธเจ้าก็เลยไม่เอากฎพวกนี้ นี่แหละฮะ แต่ทำชั้นสูงก็อย่างที่ผมบอกอะ แต่ว่ามันต้องเดินจากตรงนี้ไปต้องเดินจากสติสมาธิขึ้นไปมันถึงจะถูกครับการที่เรา ไม่อยู่ในองค์มรรค เราหนีออกจากมรรคก็คือ หนีไปบวชอย่างเงี้ย การที่เราหนีไปบวชแล้วก็แสวงหาหนทางดับทุกข์ด้วยการไปนั่งสมาธิไปเดินธุดงค์มากๆไปทรมานร่างกายตัวเองนี่หนีออกจากมรรคหมดเลยนะครับ สุดโต่งเชื่อว่าการทำเช่นนี้แล้วจะทำให้เกิดปัญญา เป็นการทำเพื่อบูชาองค์พระสัมมามันไม่ใช่นะฮะ คุณกำลังเข้าใจผิด คำสอนพระพุทธเจ้านี่มันลึกซึ้งมากเลยมันมีสองระบบสองระดับ ระดับแรกๆก็คือระดับในการดำเนินชีวิตระดับที่สองก็คือการหลุดพ้น แต่สุดท้ายหลุดพ้นก็ต้องกลับมาดำเนินชีวิตทางโลก ผมจะบอกนะนักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย คนที่แสวงหาทางออกเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเขาจะเห็นโลกไม่เป็นโลกครับ คือเขาไม่ได้อยู่ในองค์มรรคไง เขาจะปฏิเสธโลก เห็นภูเขาไม่เป็นภูเขาเห็นแม่น้ำไม่เป็นแม่น้ำเขาจะปฏิเสธเลย เขาอยากจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ พอเขาเข้าใจธรรมะจริงๆแล้วเขาจะกลับมาเห็นโลกเป็นโลกเห็นภูเขาเป็นภูเขาเห็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำแล้วจะอยู่กับมันได้ทุกที่ทุกสถาน นึกไหมครับ เพราะว่า ตอนที่เรายังไม่เข้าใจมันปรุงแต่งออกไปหมดเพื่อพาการที่จะหนีออกไปอย่างนั้นอย่างนี้มันถูก สังขารเนี่ยที่ผมบอก สังขารปรุงแต่ง แล้วก็เอาสัญญาไปจำใหม่สัญญาใหม่ก็คือ เมื่อเราเข้าไปในธรรมะแล้วเลยเราจะสร้างสัญญาใหม่หมดเลยฮะ ไปจำเอาสัญญาใหม่หมดเราพยายามที่จะลืมสัญญาโลกสัญญาในการดำเนินชีวิต แต่เราไปจำสัญญาใหม่ ไปสร้างสัญญาเขาเรียกว่าสัญญากรรมแล้วเราก็ไปวนอยู่ใน วัฏฏะตัวนั้นสัญญาใหม่นั่นแหละฮะ แต่พอถึงสุดท้ายเมื่อเข้าใจแล้วมันก็วางทั้งสัญญาทั้งสังขาร ครับมันเข้าใจเหตุปัจจัยมันก็จบไหมฮะมันก็เลยต้องกลับมาอยู่ในชีวิตแบบเนี้ย นึกออกไหมก็เหมือนผมเนี่ย ตอนผมเข้าใจธรรมใหม่ๆเนี่ยผมเห็นรู้ว่าตัวเองหลงนะ ผมแจ้งในธรรมะนะใจมันก็น้อมไปบวชครับ น้อมไปบวชเพราะว่ามันก็ยังมีสังขารที่มันละเอียด ที่มันก็ยังบอกเราว่าเราต้องไปบวชนะเราอยู่ทางโลกอะไรไม่ได้เพราะว่าในขณะที่มันเกิดปิติ ในขณะที่เรา เราเข้าใจอ่ะเราเห็นความหลงของตัวเองมันจะเกิดการหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างเป็นความอิสระภายใน ตอนนั้นแหละมันจะเกิดปิติเกิดปิติเกิดสุข ขึ้นมาเห็นความโง่เห็นความหลงของตัวเอง รู้เหตุปัจจัยทั้งหมดว่าเราหลงมาจากไหน แต่เรายังไม่ปัญญาเรายังไม่แก่รอบไงครับ มันก็มีใจที่โน้มไปบวช เพื่อเราคิดว่าอยู่ทางโลกนี้น่าจะอยู่ไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าใจมันอิสระแล้วมันก็คงไม่สำคัญแล้วเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการดำรงชีวิตเราก็น้อมไปที่จะไปบวชอันนี้ขอเล่าหน่อยนะฮะ เพราะว่าเฮ้ยเราต้องไปเผยแพร่ธรรมเว้ย เราต้องออกสอนคน เราก็ วางเป้าหมายไว้ก็สุดท้ายผมก็ไปบวชใช่ไหมสละทุกอย่างของทั้งหมดผมไม่เอาอะไรเลยผมไปแต่ตัว ทิ้งหมดเลยไปให้เขาหมดเลย เครื่องมือทำมาหากินเสื้อผงเสื้อผ้าของที่สะสมไว้อะ ไปบวชมีเงินอยู่ 5,000 เอาไปถวายแล้วก็ได้เครื่องบวชชุดบวชมา นั่นแหละครับแล้วผมก็ตั้งใจว่าผมเลือกเป้าหมายวัดด้วยที่จะไปเผยแพร่สัจธรรม ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอกครับ พอเข้าไปมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นยิ่งเป็นอุปสรรค นึกออกไหมครับ พอไปวัดก็เจอพระ อย่างนี้อย่างเงี้ยพวกเขากิเลสหนาทั้งนั้นนะเขายังไม่เข้าใจสัจธรรมเนี่ยมันอยู่กับเขาไม่ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องออกมาก็ต้องสึกออกมาพอปัญญามันเดินไปเรื่อยๆมันไปแก่รอบเข้าจริงๆแล้วมันก็เลยรู้ไงฮะ พอแก่รอบโอ้ทุกอย่างมันเป็นเหตุปัจจัยหมดเลย เราคิดเอาทั้งนั้นแหละว่าเราจะไปทำอย่างนี้แล้วดีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด อ๋อความคิดเนี่ยแม้แต่คิดดีมันก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอก มันอาจจะเป็นบางครั้งคือมันไม่เที่ยงไงฮะ เราก็เลยทำอะไรไม่ได้ฮะแล้วแต่เหตุปัจจัยธรรมะมันไม่ใช่การที่เราจะไปยัดเยียดให้ใคร อ้าวถ้าอย่างนั้นธรรมะเราก็หว่านออกไปอย่างเดียวอ้าวในเมื่อมันหว่านออกไปอย่างเดียวมันก็ไม่ต้องเลือกเพศสิ อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้เราก็ประกอบสัมมาอาชีพ ถ้าเราอยู่แบบภิกษุมันก็มีกฎมีอะไรแล้วไปอยู่ในกลุ่มพระที่แบบ โอ้โหมันพูดยากครับมันไม่เหมือนสมัยพุทธกาลสมัยที่พระพุทธเจ้าที่ท่านเป็นผู้ปกครองอ่ะ ผู้ปกครองสงฆ์ที่มีคุณธรรมอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยฮะ มันก็เลยยาก ผมก็เลยต้องสึกออกมา ก็สอนธรรมะจนถึงทุกวันนี้ ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยล้วนแล้วแต่เหตุปัจจัยฮะ ผมตั้งใจว่าผมจะบวชตลอดมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมตั้งใจไง เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เหตุปัจจัย นึกออกไหมครับเมื่อเราเข้าใจทางใจจริงๆแล้วเราก็ รู้แล้วเราจะดำเนินชีวิตยังไง นี่ไงฮะปัญญามันจะเกิด เราจะใช้ความคิดแค่อาศัยมัน เพราะว่า ถ้ามันเข้าใจตรงนี้แล้วมันแก่รอบแล้วปัญญามันแก่รอบแล้วมันจะวางทั้งหมดเลยฮะ ภายในอ่ะ มันจะไม่หลงอะไรอีกแล้วอ่ะคุณรู้ไหม เนี่ยมันจะไม่มีการหลงอะไรแล้วมันจะแค่อาศัยความคิดแค่อาศัยการดำเนินชีวิตแล้วถ้าเรามีปัญญามากเราแก่รอบมากเรามีความรู้มากเราสามารถช่วยคนได้มันก็จะทำเหมือนผมเนี่ย แบ่งปัน แต่การที่จะสอนเหมือนผมเนี่ยมันต้องรู้รอบจริงๆนะครับ คุณต้องเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าด้วย ถ้าคุณไม่เข้าใจแก่นคำสอนพุทธเจ้าคุณจะพาคนหลงเข้ารกเข้าพงหมดเลยครับ จะกลายเป็นสุดโต่งไปหมดเลยจะหนีออกจากคำสอนพุทธเจ้าหมดเลยมันจะผิดเพี้ยนไปเรื่อยครับ เพราะฉะนั้นคุณธรรมต้องมีด้วยฮะ หนีไม่พ้นเรื่องอะไร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นึกไหมครับ เรายังอยู่กับโลก เราควรทดแทนบุคคลที่ควรบูชา อย่างเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รู้จักแบ่งปัน รู้จักอนุเคราะห์สงเคราะห์ ตามมีตามเกิดเรามีมาก เป็นผู้มีฐานะหน่อย เราก็ดูแลผู้ที่ไม่มีฐานะแบ่งปัน ไม่ใช่มีฐานะมากเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอครับบางคนน่ะ ไม่เคยแบ่งปันคนอื่น นึกออกไหมครับ ทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้เราก็ควรที่จะแบ่งปันคนอื่นฮะ สะสมหมักดองไว้อย่างนั้นแหละ สุดท้ายตายอะไรก็เอาอะไรไปไม่ได้รอให้แต่ลูกแต่เต้าคุณต้องจัดสรรปันส่วนเลยฮะ แบ่งเลย กองขนให้เขาหมดผมนี่ลูกผมไม่เคยเอาอะไรไว้ให้เลยนะฮะ ผมช่วยเขาเวลาเขา ไม่มีจริงๆผมถึงช่วยผมถึงให้ ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปเราต้องให้เขาเข้มแข็ง นี่ครับเพราะผมก็ไม่มีสมบัติด้วยถึงมีสมบัติผมก็จะแบ่งให้เป็นส่วนหนึ่งสมมุตินะ ถ้าผมเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติแล้วอีก3ส่วนน่ะ ผมจะเอามาแบ่งปัน แล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไว้ดำรงชีวิตที่เหลือ อีก2ส่วนจะมาแบ่งปัน ผมจะมาร์กสิ่งเหล่านี้ไว้ นั่นแหละครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็อะไรไปไม่ได้เราไปให้ลูกลูกมันก็ผลาญ มันก็ไปใช้หมดเขาก็รอเอาแต่สมบัติพ่อแม่นึกออกไหมครับเขาจะไม่รู้จักการหาเองรู้จักความยากลำบาก นี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันครับ คุณจะมีส่วนร่วม อย่างลูกศิษย์ผมเนี่ยหลายๆคนนะที่ เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาแบ่งปันผมมาบางคนก็ซื้อกาแฟบ้างซื้อนู่นซื้อนี่ อย่าง ขอเอ่ยชื่อหน่อยพี่แตง พี่แตง <laughs> อย่างนี้ก็เมื่อวานก็ส่งขนุนมาแล้วก็ ทุเรียนมาให้ทานก็โอเคขอบคุณมากเลยก็พริกไทยด้วย แกก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะแกส่งมาเลย ให้อาจารย์ ผมก็ขอบคุณนะฮะอาจารย์ก็อยากจะมีมากๆอยากจะแบ่งปันเดี๋ยวมันต้องมีโอกาสที่จะได้แบ่งปันกันเหมือนกันผมก็ไม่อยากรับของลูกศิษย์ฟรีๆนะบางอย่าง เรามีอะไรตอบแทนได้ตามเหตุตามปัจจัยที่ผมมีผมก็จะแบ่งปันฮะ อย่างเช่น ลูกศิษย์ผมที่อยู่ ชลบุรีก็ส่งน้ำมันเครื่อง บอกว่าอาจารย์มีรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันเครื่องยางรถยนต์อ่ะส่งมาก็ส่งมา เขามีเจตนาที่จะให้ กิจการก็จะได้เจริญรุ่งเรืองไป ผมก็ไม่ได้ว่าก็มีหลายคนครับแต่ผมไม่ได้เอ่ยอย่างบางคนก็ เพิ่งเข้ามาฟังธรรมะผมก็ส่งกาแฟส่งยาบำรุงอะไรก็มีฮะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้หรอก ผมก็ไม่มันเพิ่งใหม่ๆอยู่มัน หลายคนฮะที่แบ่งปัน ธรรมะนี่มันเป็นการแบ่งปันเกื้อหนุนอย่างเงี้ย เพราะเขาก็รู้คนเหล่านั้นเขาก็รู้แหละว่าอาจารย์ก็ไม่ได้มีอะไรบ้านก็เช่า ข้าวก็ซื้อ ก็แบ่งปันกันไป ก็ดีฮะผมถือว่าเป็นความ เมตตากรุณาเอื้อต่อกันไม่ได้แบ่งชนชั้นว่า เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นึกออกไหมครับผมก็ไม่เคย ยกตัวเองว่าเป็นครูบาอาจารย์จริงๆนะครับ ผมบอกเลยนะลูกศิษย์หลายๆคนนะ เป็นมนุษย์ร่วมโลกครับเป็นคนผมให้ความรู้แก่ ท่านทั้งหลายซึ่งมันเป็นปัญญา ปัญญาที่มันไม่ใช่ปัญญาจากการเรียนรู้ด้วยการ ไปเรียนแบบทางโลกแต่มันเป็นปัญญาในทางธรรมเพื่อความหลุดพ้น มันก็เลยมีความสำคัญต่อลูกศิษย์หลายๆคนเขาก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้เขาก็บูชาอาจารย์ในด้านในสิ่งเหล่านี้ที่เขาพอที่จะบูชาได้ มันก็เกื้อหนุนกันมันก็หนุนกันขึ้นนะฮะ ในทางชีวิตการดำเนินชีวิตมันก็ดีขึ้น ผมทุกวันนี้ชีวิตผมก็เริ่มดีขึ้นครับจากลูกศิษย์จากการสอนธรรมะที่ผมให้ธรรมะจริงๆอ่ะ แล้วผมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาด้วยนะครับผมแกะมาจากตรงนั้นเลยผมจะไม่มีขัดแย้งต่อคำสอนฮะ ผมจะคัดสรรมาจากคำสอนพระพุทธเจ้าหมดเลย นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเดินทางมา ได้แบบมีลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ชีวิตก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นในทางแบบว่าไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนมากครับ พอมีกิน แต่การปัจจัยสี่ มันก็ยังไม่สมบูรณ์ที่อยู่อาศัยก็ตอนนี้ก็เหมือนก็ยังต้องอาศัยลูกศิษย์อย่างคุณออนเธอก็ยังเช่าให้อยู่ ก็ ผมก็เกรงใจเหมือนกันเกรงใจลูกศิษย์ไม่ใช่ว่าไม่เกรงใจนะครับ ผมก็พยายามทำเพื่อเก็บหอมรอมริบ ปัจจัยทั้งหลายเนี่ย ผมก็เก็บส่วนหนึ่ง เพื่อจะหาที่อยู่อาศัยที่มันไม่ต้องมาเช่าไม่ต้องมาอะไรครับ คุณเข้าใจไหมการเป็นมนุษย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเช่าบ้านเขาอยู่ทั้งชีวิตเหรอ บารมีจะไม่ช่วยเราด้วยเหรอเราก็เป็นครูบาอาจารย์คนเราสอนธรรมะ สอนทางหลุดพ้น เพราะฉะนั้น เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยในบางอย่างฮะ ผมก็เก็บส่วนนี้ไป วันหนึ่งก็คงจะ มีเป็นที่อยู่ที่มันเราได้ฝากชีวิตบั้นปลายโดยที่ไม่ต้องมีใครมาไล่เราหนีถูกไหมครับ นั่นแหละ เพราะชีวิตมันต้องเดินต่อไปฮะบั้นปลาย โอเคไหมครับ แท้จริงมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้ครับพระพุทธเจ้าสอนเรื่องพวกนี้ คุณธรรมประจำใจฮะ เหตุและผล กรรม ย่อมมี เรายังไม่หมดกรรมหรอกครับตราบใดที่เรายังไม่ตายเราอาจจะ หมดกรรมทางใจสิ้นทุกข์ทางใจ แต่ทางโลกวิบากขันธ์ยังมีอยู่ นึกออกไหมครับอย่างเงี้ยผมสอนคนมากๆผมก็ ยังเจ็บยังป่วยเห็นไหมมันไม่ได้สิ้นกรรมจริงๆเพราะมันยังมีเหตุปัจจัยแต่ใจผมไม่ทุกข์นะ ลูกศิษย์ได้ยินก็ส่งยามาให้ส่งเครื่องบำรุงมาให้ผมขอบคุณมากๆเลยครับทุกท่าน นั่นแหละเราเหมือนมาร่วมเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาจบกันในชาตินี้ฮะ เราก็จะไปพร้อมกัน สาธุครับก็ มันไม่มีอะไรจะพูดแล้วฮะ วันนี้จะพูดเรื่องแค่นี้คลิปนี้นะฮะก็โอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับในสิ่งที่ทำ ในสิ่งที่แบ่งปันก็ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ คุ้มครองบุตรหลานธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญงอกงามครับ สาธุครับ สวัสดีครับ